เหล่านี้มารวมกัน
สบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนเบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่งออโต้ อยากเอาขาก่ายใส่กับผนังอยากปีนอยากลงไปหลิ้นอยู่หลุมพู้น เพราะว่ามื้อเช้านี้ให้เทื่อหนึ่งแล้วอ้นเอาลงไปหลิ้นอยู่หลุมแล้วกับอ้ายเนาะ อันนี้อยากให้อ้ายพาไปเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ฮะก็เซาะกอดนะ กอดเพื่ออยากให้อ้ายพาไปให้อ้ายพาไปเล่น
หากลวดมุมลง เปลี่ยนได้เองแล้ว ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ สามารถ คำบูชาคันไดเฮือนคันไดซาน
เออ
ผู้เฒ่าผู้แก่แต่กี้แต่ก่อนเพิ่นพาว่า
มาพี่มาโตมา
เพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัย
โต
คำบูชาคันไดเฮือนว่าดังนี
มันเศร้าโศกอะพี่น้องโศก
คำบูชาคันไดเฮือนเพื่อความเป็นสิริ
้ สาธุสาธุ
เออโต
มงคลแก่ผู้
สาธุเด้ อ
อยู่
นางใบบุญ
เจ้าอยู่
อาศัย
หันอยู่
คันได
พร้อมค้าง
ตารางพี่น้องเอ้ย
แก้วคันไดทองเหียวทอง
คืน
ตารางเล่นผู้เดียวตารางบ่ขึ้นมา ไฟฟ้าดับพี่น้องเอ้ยน้ำคลองก็ยังบ่ทันได้เปิดอยู่ น้ำคลองเปิดแล้วจะพาลูกๆไปอาบน้ำ
ได้ใช่ล่ะเนี่ย
สบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคน
เอาอันนั้นลงมา
มากินตำข้าวปุ้นพี่น้องหมู่เพิ่นตำข้าวปุ้นสู่กิน
ให้เลย
นะข้าวปุ้น
บอกโอโต้เลยเสียงมันนะ
ให้มันอยู่ในหมกหมกเอานมให้กิน สบายดีพี่น้อง โอ้ยจะโศกมามาโตมามาแม่นาง เอา
ได้ป้อนไข่ต้มนี่
มาฮะ
มาได้ไหม
เอามาเลยแม่มึงอายบ่
ไม่อาย
คือบ่ใส่หมกเพชรแดงๆเนี่ยสู
นั่นเลย
ใส่แล้วเราใส่บ่หลาย
ใช่แล้ว ตัวบ่หมักเพชรเนาะ
อืมเขากินเอาไว้บ้านนี่ว่าหลายเจ็บท้อง
ก็เลยย้ำมันมาเลย
เออ ยุสจนเที่ยวคืนนี่
อย่าเฮ็ดล่ะ
กินยาแล้วน้ำผัว
อันนี้ กินแล้วไปซื้อขนม
ของเออเวิร์ม
ตามข้าวปุ้นตามข้าวปุ้นบ่นี่ฮะ
อืม
ตำตำม่วง
เขาคิดว่าเพิ่นสิตำมาหุงให้เพชรแล้วเขาก็พุ่นดี
อืม
เดี๋ยวจะนี่
นี่มันได้มันบ่หนีบแล้วมันมีอะไรดิ
นี่ใส่มะเขือผงนะบ่เนี่ย
อืม
ใส่ไปถุงก็ยังไม่เป็น
ลูกกินอ่ะ
เออจะชวนกินไปหาหน่อไม้มืออื่น
ได้บ่กินข้าวน้ำมันมื้อนะฮะ
นี่ได้กลับนะ
มาเด้อพี่น้องทุกคน เอฟ ซี ทั้งหลายลืมสบายดีพี่น้อง
ตำข้าวปุ้นใส่มะหุ่งพี่น้องเอ้ย
ตำใส่กระปุ้นตำกระปุ้นใส่มะฮุสีมือร้านไผ่
เอ้ยไผ่กับแม่นพี่น้องเอ้ย เสี่ยวกับแม่นหมู่กับแม่น
ดูในมือ
อืออยู่ในนี่ตอนเป็นผู้สาวก็อยู่ในนี่กินอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ย
บ่วงบ่วงบ่วง กูจะซักใครบอกเลย
น้องบอลน่ะอยู่น้ำคลองเด้อพี่น้องเด้อน้องบอลน่ะ
แม่น้ำคลองขึ้นจะแม่มันห่างค่ะ มันเมื่อแล้วมันสิกินหัวน้ำคลองจ้ะนะ
พี่จะไปนั่นซื้อนั่นนะบอกพี่มันคืน เอาเงินแม่เฮา
พี่น้อยว่าเฮ้ยพี่น้อยบ่ฮะ
บอก
อือ
แสนอะไรเงี้ย สิบสองพันไหนโอนให้เงินคืน ให้บอลค่ะ
จักบ่ให้เพราะว่า
ไปซื้อหยังเลย
ไปซื้อน้ำกินกินหมูขายให้
ซื้อบีเบ้
อืมเฮ็ดดอกว่าจะไงเขาสิเอาอันนั้นเพิ่นรถถีบเพิ่นเมื่อ
อืม
อันกงรถถีบไม่เพียงเขาเห็นค่ะ เอารถถีบเพิ่นเมื่อแล้วบ่มาเอารถถีบ
เออจะพอมันเวียนจะเข้าคอกจะได้หมูเศร้านี่มันจะเวียนเขาไปเอารถถีบนะเราไปจัก
ไป
ลูกต้นนั่นแหละ เข้าคอกรถนะ
เบิ่งเด้อลูกบอล
อืมเห็ดหยังวะ มันเลยบปากมันเลยยาก
อืมปล่อยลงตารางเลย
ผมนะ
ผมหยัง
ผมปากมันนี่บ่
อะไรคายออก
ผมบ่
ผมปากเพิ่มนะ
ผมบอกเพชรพงที่มันขัวใหม่
บ่ ทำมัน
อ่าน่ากลัว
อืมซื้อเท่าไรคือซื้อลวงซื้อลายเท่ากับปุ่นนี่สู้
สิบพัน
พัน
อืมลายเนาะซื้ออยู่ใช่
กินชื่ออยู่ ไหนเนี่ย อยู่ช่วงนั้นมันน้อยนะ
อืม
อะไรอย่าง
ไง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 เขาจะกินแหละ บักอันนี้ โตปีดกินยังหัน
เขา
ข้าว บ้อนใส่ปากมันนะบักนั้นมันกินบ่สู
หอยแดงเพื่อนก็มีว่าสิต้มอย่า
ไม่ยัง
หอยแดง
ก็ถูกเขาก็ขึ้นเหนียว
มึงคือว่าแบบนี้วะ
ที่ข้านต้ม
ว่า ว่าสิต้มและกินเมื่อผัดเรียนปูด เห็ดกินจุ่มกินเดี๋ยว กินข้าวว่าบางตัวห้องนะ
โอ้
เมื่อเห็นแล้วจุ่มแล้ว มานั่งกินข้าว ลูกชาย มันมัน ไปกินข้าวกินนมนะ
อืม
แมวบ่ล่ะ หืม
ทุกอยู่ได้เล็กคืนเนี่ย
พอ
กูนี่นะ
พอดีเลยจะอีกหน่อยมาเนี่ยจังว่า
เงินยังอยู่แต่ละหกเงินนะ
ถึกว่า
ลูกหลายบ่
สิบสามพันกีบ
แล้วแป๊บซี่
เออนก เออนกว่ามันก็ถึกดุแท้ว่ะ
อืม
อืม
เอาเพิ่นหูว่าเขาก็ซื้อพานไปซื้อว่ะ
แรงเป๊ปซี่กูก็ถือกูก็ถือหาพันคนกันมาละ ถือน้ำเอ้ยมน
กูบ่ถือกู ยังไม่พี่ให้กู
ให้เอ้ยมนซื้อให้ หาพันกีบ
เล็กหมาเล็กเสือเล็ก
ถือห้าบาท
หมู
ซื้อฮะ
อืม
พอดีเลย
บุคักแคบหาเออพระอันนั้นเออปลาเออเอาเล็กมึงจ้ะ เล็กกระต่าย มันมีในปัญหาเนี่ยอันนั้น อ่า
กระต่ายออกเวียด
มันคือเฮงแท้อนกอ่ะ เอาเฮงแน่วะ
มันถือในกี่บ่
บ่อนกอยู่ หก เงินกันกัน
อืม
อืม
เจ็ดนะเรา ตกมาเดือนนี้มีแต่ถึกเล็กนะมันได้ถึกหลายดอกสองพันสามพันเท่านั้น
เองเลยเด้ดวงขึ้นเลยเด้โชคเลยเด้
ซื้อปองห้าปองสิบไปถือ เพิ่นให้เท่านั้น
กูถือจะถือหาถึงสี่ร้อยล้าน สุ่มเลยบ่ถือจะเถื่อ
บ่เล่นลูกบ่เล่นลูก
ใช่ปะ ใช่ปะ
ใบบุญนี่น่ะ
มันเรื่องของน้องน้ำบักแซม
อืม
ปันในคุณภาพน้องให้
พอกูเลยบักเสือกไม่ยังไผบักเสือกเอากับบักแซ่บเลยกูเอิ้นบักเสือกว่ะ มันมักว่าเสือกตะกี้ว่ะ
ยกมือขึ้นพร้อม
อืม
คุณมาเขาในห้องเสือ
กูห้องมันบักใต้เกลือ
อืม
เอาไปอาบน้ำอยู่ห้องน้ำนี่จ้ะอาบน้ำใครแต่น้ำบ่เลิก
อืม
เพิ่นสิ ย่วงเอากระโบย เพิ่นลงกับตัวอ่างนั่นแหละ ลุกมาออกมาจากห้องน้ำแม่เอ้ยหมูตายเกือบว่ะมันวงงงหัว วงเป็นนางลิ้นอยู่นั่นเลย
มันเผาปิ่นท้อง
งูตายเกือบแม่เอ้ยว่ะ นั่นไง
จะเอาอีกบ่นาง
พอละ พอแล้วบอก
เอาอีกบ่ เอาหนุ่มน้องน้อยสิโต
อืม อืมไม่หนุ่มไม่น้อยแหละ และโมเขาจนทำบอกให้ห้ามเลยยาวได้พอได้ปะ อันนี้นี่เพื่อแห้งละ เป็นแม่เชียงไพ่เลย
แม่เชียงไพ่
อืม
กันมีคือกันเนี่ย แม่เชียงไพ่ล่ะคันมีกะ
ประตูด็อกเตอรี่ให้แล้วบอกเนี่ยพอได้ ตัวจะเอาอีกได้บัดนี้บอก ได้บุกเสียหนึ่งโล เขาจะเอาไปห้องหมอเคงละ
บ่
อืมเอาออกซีเอาทางใส่แล้ว ตายรถมันเจ็บมือกูได้
เมื่อ
เมื่อยเข้าเมื่อยเข้า
ในมือก็มีอยู่หาไข่นะ
ผีก็อยาก
งมเลย
อืม ตุ้ย น่ะ มันไปถูกน้ำหัว
จุดนะ เอากัน อันนี้นี่นี่
โอเคพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้องบาย
มองลูกมวยป้าลูก บายไปก่อนพี่น้องบายบายซะลูกบายซะบายซะบาย บายใช่ไหม